มีคนทักผมมาในไลน์เนี่ยผมว่าพี่ครับโยชิมูระคุเซนมาแล้ว และมาจริงครับผมจะมาในวันที่ 14 นี้แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับ โยชิมูระคุเซนนะฮะก็จะมาเป็นร่างเขียวก่อนละกันนะครับผมตัวละครของเขานะฮะก็จะการันตีอยู่ที่ 200 ครั้งนะครับผมก็จะมาคาบเกี่ยวในเรื่องของตัวละครนี่เลยนั่นเองนะครับผมอายาโตะเนาะก็จะมาพร้อมกันแหละแต่ตัวละครตัวนี้ดีหน่อยนะทุกคนนะมันแค่ 200 การันตีละกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวแบบเต็มๆละกันในเรื่องของ skill เขาละกันนะฮะว่าทั้งหมดเนี่ยในการอัพดาวเนี่ยมันเพิ่มอะไรบ้างและมันช่วยอะไรให้กับทีมของเราบ้างละกันนะฮะเพราะที่อ่านแค่นี้มันบอกแค่พื้นฐานเฉยๆละกันมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมแบบทางการกันนิดนึงนะฮะก็พาดหัวไปแบบนั้นแล้วนะครับผมว่าเราเนี่ยจะมารีวิวสำหรับโยชิมูระนั่นเองนะครับผมหรือว่าฮูกตาเดียวร่างเขียวนะเป็นหนึ่งตัวละครครับที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆครับตัวละครนี้คือเลือดเยอะมากๆนะครับผมคือปั้นไม่ยากอ่ะผมกล้าพูดเลยนะฮะเพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยมันแบบเก่งด้วยตัวมันเองนะครับผมและแถมช่วยเพื่อนๆของมันได้ดีมากๆนะฮะสมแล้วที่เป็นคุณที่ใจดีมากๆในร้านกาแฟนะครับผมคุณตานะฮะขอเรียกอย่างนี้เลยละกัน <laughs> โอเคครับผมตัวละครของเขานะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่าน skill เลยละกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเริ่มจาก Active Skill กันก่อน ก็จะเป็นในการที่สร้างความเสียหาย 23% ของ HP สูงสุดนะครับผมของตัวเองนะฮะให้กับเป้าหมาย เท่ากับว่าตัวละครตัวนี้จะไม่ตีเหมือนตัวอื่นและจะตีตาม HP ของตัวเองนั่นเองนะจ๊ะรวมถึงขณะที่เขาใช้ skill ไปนะครับผมเขาจะเป็นการแจก buff ให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมก็คือ Flaming Blood นั่นเองนะครับผมเป็นเวลา 2 turn buff นี้คือการที่สร้างความเสียหายเพิ่มเติมเพิ่มขึ้น 25% ให้กับเพื่อนๆของเรา ต่อไปนะผมก็จะเป็นในเรื่องของ skill passive ของเขากันบ้างละกันนะครับผมเริ่มจากตอนที่ยังไม่มีดาวนะฮะ เมื่อตัวละครอันเทคุนะครับผมใช้ skill นะครับผม จะเป็นการเพิ่มเลเวลในเรื่องของ skill ให้กับตัวเองนะฮะนี่ครับผมน่าจะเป็นการเพิ่มในเรื่องของระดับการ์ดให้กับตัวเอง รวมถึงนะครับผมถ้าตัวละครตัวเรานะครับผมโดนโจมตีนะครับหรือว่าอันเทคุโดนโจมตีด้วยนะฮะตัวละครของเขาจะได้รับในเรื่องของ buff สะสมนะฮะเป็นเวลา 3 turn ซึ่ง buff นี้สามารถซ้อนทับได้สูงสุด 6 stack buff นี้ทำอะไรได้ผมก็จะเป็นการเพิ่ม max HP ให้กับตัวละครเจ้าฮูกตาเดียวนั่นแหละนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ดีนะฮะเห็นไหมทุกคน passive แรกนะครับก็ตัวละครอันเทคุนี่คือได้บารมีทั้งนั้นนะฮะโอเคผมต่อไปเมื่อ 1 ดาวนะครับเมื่อตัวละครอันเทคุนะครับผมของพันธมิตรของเรานะครับผมใช้ในเรื่องของ skill Active Skill ในขณะที่ยังมี buff Flaming Blood อยู่นั่นเองนะครับตัวละครพันธมิตรนะฮะจะได้รับในเรื่องของ Basic Attack เพิ่มขึ้นนะฮะ 6% รวมถึงได้รับในเรื่องของความเสียหายลดลงนะครับผมอีก 5% นะครับผมซึ่งแต่ละตัวละครนะครับผมสามารถใช้ skill นี้ได้แค่คนละ 3 ครั้งเท่านั้นนะฮะแต่ buff นี้มันไม่มีบอกว่าอยู่กี่ turn ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่า buff นี้เป็น buff ถาวรหรือเปล่า ถ้าเป็น buff ถาวรจริงๆนี่ผมบอกเลยอันเทคุยิ้มหวานแน่นอนนะครับตัวละครตัวนี้นี่คือแบบจวดแน่นอนฮะพอดูดิเพิ่มมา 6% นะครับและสูงสุด 3 ขั้น โอ้โห บวกแบบจุกๆนะครับผม 18%นะฮะ โอ้โห น่าสนใจเลย แต่ไม่ชัวร์ว่าเดี๋ยวต้องรอมาเซิร์ฟไทยจริงๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงในการใช้งานเนาะ ต่อไปผมเมื่อเป็น 2 ดาวครับ ถ้าเราสามารถทำให้เป้าหมายติด weak ได้นะครับผมจะได้รับในเรื่องของ effect buff 3 turn นะครับ buff นี้เหมือนเดิมครับ max HP เพิ่มขึ้นนะจ๊ะ และต่อไปเมื่อปลดล็อก 3 ดาวนะครับผม เมื่อตัวละครตัวเขาได้รับ Flaming Blood นะครับผม ตัวละครเขานะฮะจะเป็นการลบล้าง weak ออกจากตัวเอง แต่ถ้าตัวละครเขาเนี่ยมี Flaming Blood อยู่แล้วนะครับผม stack ของ weak เนี่ยก็จะหายออกไปจากหัวเรานะครับผมรวมถึงก็จะได้รับในเรื่องของ Level Skill เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าก็ดีนะทำให้ตัวละครเขาเนี่ยมีโอกาสติด weak ได้ยากมากๆนะครับ และเรื่องของ skill card ของเขาก็จะได้ดีมากๆนะครับผมเพราะว่าจะไม่มีใครกล้าตีเขาอ่ะเพราะถ้าตีเขาแล้วในขณะที่เขายังมี Flaming Blood อยู่นะฮะเขาจะได้รับเรื่องของ Level ฟรีด้วยโอ้โหน่าสนใจเลยครับ แต่ถ้าไม่ตีนี่ก็มะเร็งเหมือนกันนะฮะ เพราะ HP ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม มันน่ารำคาญตรงนี้แหละนะฮะ ต่อไปครับผมเมื่อปลดล็อก4ดาวนะฮะ ถ้าตัวละครเขาทำการ์ดให้ผมเป็นระดับ 3 ดาวได้เมื่อไหร่ ก็จะได้รับในเรื่องของ buff เหมือนเดิมครับ เพิ่ม Max HP ฮะ ซึ่งตัวละครเขาเนี่ยที่อ่านมาทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเป็นในการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีเลือดเยอะๆครับ เพื่อทำให้ Active Skill เนี่ยแรงมากๆครับผม คือยิ่งอยู่นานนะผม damage ของเขาก็ยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ และก็จะมีในเรื่องของการช่วยอันเทคุใช่ไหมทุกคนได้รับในเรื่องของ stack พื้นฐาน ได้รับในเรื่องของ buff อะไรทำนองนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าอันตัวละครตัวนี้นี่คือประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากๆละกันเนาะ แต่นี่เป็นการรีวิวที่แบบยังไม่ชัวร์เหมือนกันละกันต้องรอแปลไทยอีกทีนึงละกันนะฮะว่าผมแปลถูกหรือเปล่าเนาะถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูgameplay คร่าวๆของโยชิมูระกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงครับผมมันจะเท่หรือมันจะสวยหรือว่ามันจะหล่อหรือมันจะยังไงนะครับผมไปโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยละกันนะครับผมในเรื่องของ Action Skill ของโยชิมูระนั่นเองนะครับผมเริ่มจากอย่างแรกเลยละกันนะผมเริ่มจากการโจมตีธรรมดากันก่อนเลยนะครับเมื่อ 1 ดาวเนาะและรวมถึงนะครับผมถ้าตัวละครอันเทคุของเรานะครับผมโจมตีใส่เป้าหมายนะฮะจะรับในเรื่องของ status พื้นฐานอยู่แล้ว 6%เนาะเดี๋ยวเราดูนะครับผมว่ามันจะขึ้นมาให้กับตัวละครแต่ละตัวละครของเราเลยนั่นเองนะจ๊ะโอเค เป็นการต่อยไปก่อนนะผมเพื่อแจก Flaming Blood นั่นเองนะครับผมแจกปั๊บนะครับตัวละครเขานะครับเห็นไหมพอสู้เสร็จเขาจะได้รับเป็นเรื่องของ Basic Attack มานะฮะดูครับ มันจะแจกอยู่นะปุ๊บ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 จบมาเห็นไหมครับมี Basic Attack ด้วย และตัวละครของพันธมิตรของเราถ้าโดนโจมตี นี่ครับผมสังเกตดีๆนะฮะจะได้รับเป็นเรื่องของ Basic Attack เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะ และเมื่อกี้นะครับผมพันธมิตรของเรานะครับผมถูกโจมตีไปนะผมตัวละครเขาจะได้รับในเรื่องของ Max HP เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจครับผมพูดตามตรงแล้วกันนะครับผมเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยแต่ผมยังไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งคือในเรื่องของ Active Skill ของเขานะครับไม่ใช่ Active สิ Passive นะครับที่บอกว่าเมื่อตัวละครอันทีคุที่ผมใช้ skill นะครับตัวละครของคุณจะได้รับ skill level เพิ่มขึ้น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มยังไงนะครับผมอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่เราโจมตีไปก่อนละกันเปิดไปครับ แล้วก็อันนี้คัด อันนี้ไปเลยครับ ดูซิ level skill เพิ่มหรือเปล่า ก็ไม่มีเพิ่มอะไรแปลกๆนะทุกคนนะ ผมก็เห็นปกติปะ <laughs> ก็ไม่น่ามีอะไรที่ในเรื่องของ skill เพิ่มขึ้นเลยนะฮะที่ผมเห็นนะฮะอันนี้ผิดพลาดต้องขอโทษด้วยวะที่ผมแปลมางงๆหน่อย แต่การโจมตีคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ ก็เป็นตัวละครที่ยิ่งอยู่นานนะครับ ยิ่งน่ารำคาญยิ่งโหดแน่นอนครับผมตัวละครของเขาเนาะดูดิ คือแบบ buff เต็มตัว <laughs> คือ buff เขาจะเพิ่มแบบระห่ำมากๆนะครับในเรื่องของ max HP เนาะแต่ที่บอกไปทุกคนมันอยู่ได้3 turn นะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมเท่ากับว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่ HP เยอะมากๆ แล้วก็เหมือนแบบสะสมชาร์จมาเรื่อยๆ แล้วค่อยปล่อยทีเดียวแบบเวล3ตุ้มตุ้มตุ้ม damage แบบกระหน่ำ summer sale ได้เลยนะ และยิ่งเล่น combo กับทีมอันเทคุเนี่ยมันยิ่งโชว์ประสิทธิภาพได้ดีมากๆนะผมเพราะว่า skill ต่างๆของเขาเนี่ยมันพ่วงด้วยนั่นเองนะครับผมทำนองนั้น เห็นไหมครับโจมตีไปเลยตึบๆคร่าวๆเนาะก็เป็นตัวละครที่ผมไม่น่าจะเล่นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นฮันเทคุเนาะผมน่าจะปล่อยข้ามไป โอเคผมอันนี้ก็จะเป็น gameplay คร่าวๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมอยู่แค่ดาวเดียวทุกคนมันยังโชว์ประสิทธิภาพอะไรได้ไม่มากแล้วกันนะครับแต่ตัวสำหรับผมเนี่ยถ้าอยากจะแบบโหดๆพอใช้งานได้นะฮะ3ดาวนี่ผมบอกเลยว่ากำลังดีนะฮะสามารถไปตะลุยใน arena ได้เลยแล้วกัน ถ้า 1 ดาวผมรู้สึกว่าสามารถเอาไปเล่นฟังก์ชันที่มันใช้พวกแบบทีมเฉพาะก็โอเคเหมือนกันละกันเนาะแต่ 3 ดาวเนี่ยคือดีมากครับผมมันสามารถตะลุย arena real time ได้ดีเลย แต่อย่างที่บอกไปผมน่าจะไม่สุ่มแหละผมน่าจะปล่อยผ่านนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เป็นแบบแฟนคลับอันเทคุเท่าไหร่ละกันนะครับและทีมที่ผมเล็งไว้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอันเทคุเท่าไหร่ละกันนะครับผมเนี่ยตระกูลอันเทคุก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ไม่ได้เยอะเนาะและแต่ละตัวละครผมก็ไม่ได้เล่นอะนะพูดตามตรงละกันเนาะโอเคผมน่าจะปล่อยผ่าน อย่างที่บอกไปครับผมคลิปวิดีโอนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมก็มาไวมากๆเลยละกันนะครับผมใครรออยู่ก็สามารถจัดฮูกตาเดียวกันได้เลยละกันเนาะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.